สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ก่อนที่จะชมพระกันนะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ ที่ช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญ นี่ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์หนูนะครับ อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ วัดทุ่งแหลมนะครับ ราชบุรีนะครับปี สองเก้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้เอา เปิดไว้ที่สองไอ้สามร้อยบาทนะครับ อ่าสามร้อยบาทนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เหรียญพระอาจารย์หนูนะครับหลังหนุมานเชิญธงนะครับ เนี่ยดูสามารถขอบขอบเหรียญนะฮะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถทักไลน์มาได้นะครับ ครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญ อ่า เหมือนกันทั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต แป๊บนึงนะมีเป็นเศษแป้งลงอยู่นะ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อเชยนะครับ พระครูมหาชัยนะฮะ บดีลักษณ์นะฮะใช่ไหม บดีลักษณ์นะฮะหลวงพ่อมหาชัยบดีลักษณ์นะ งานประจำปีนะครับ เนี่ยสองสี่นะครับ เนี่ย คู่นี้ผมเอา สองร้อยบาทแล้วกันครับคู่นี้นะครับ เป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ คู่นี้เอาสองร้อยบาทนะครับ เนี่ยเปิดเป็นคู่นะฮะ เปิดเป็นเหรียญปีเดียวกันนะครับ นี่ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญพระครูศิลนิวาสนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับ ปีสามสี่นะฮะ อ่าเหรียญนี้เอาสองร้อยบาทแล้วกันนะ นี่ฮะ อ่าผิวลมดำเลยนะฮะยังไม่ค่อยมีสัมผัสเท่าไหร่นะฮะ สวยมากนะครับเหรียญนี้นะฮะ เป็นเหรียญเสมานะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดมานี้เป็น เฮ้ผมไม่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 ทราบเนื้อหานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เป็นอ่า น่าจะเป็นรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์นะครับ เนี่ย ปี สองห้าสามหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ อันนี้เป็นอักขระเลขยันต์นะครับ เอาเหรียญนี้เปิดได้สองสองร้อยบาทนะครับ เนี่ยเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์นะครับมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อหินนะเอ้ยหลวงพ่อหินแดงนะครับ วัดท่าน้ำตันนะครับกาญจนบุรีนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะฮะ เนี่ย เหรียญนี้เอาสองร้อยบาทนะครับ เหรียญเก่านะครับเป็นยังมี น่าจะเป็นกระไหล่ทองนะครับยังมีค่ากระไหล่อยู่นะฮะ เนี่ย เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดมานี่เป็นสมเด็จนะฮะเนื้อดินนะครับ เนี่ย มันจะเป็นพระกู่นะครับเหมือนพระอา พระแผงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าองค์นี้เอาสองร้อยบาทนะครับ เนี่ย สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้ครับ ครับ เดี๋ยวชม เหรียญต่อไปนะฮะ อ่าอันนี้เป็นเหรียญ พระโค ขออนุญาตลงกล้องนะครับ พระครูกรุณา วิหารนะครับ คล้ายๆหลวงปู่เผือกป่ะครับ น่าจะใช่นะฮะถ้าจำไม่ผิดฮะ ด้านหลังเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ วัดศรีวารีน้อยนะอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ลักษณะเหมือน คล้ายๆพิมพ์หลวงปู่เผือกนะ แต่อาจจะไม่ใช่กันนะครับผม ขออนุญาตเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ พระครูกรุณาวิหาร เนี่ยเป็นเหรียญสภาพใช้มานะครับ เหรียญอันนี้เอา สองร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ เหรียญนี้พระครูนนทธรรมคุณนะครับ เป็นอ่าใช่ใช่ครับ วัดวัดหนองโพนะครับ นครนายกนะครับอันนี้เป็นเป็นยันตุ๊กตานะฮะ อ่า กระไหล กระไหลเงินนะครับ เหรียญนี้เอาสองร้อยบาทนะครับ สภาพใช้มานะฮะเหรียญแบบว่าเป็นรอยวีนะฮะดึงแบบ ของใช้มานะครับดึงอย่างนี้สภาพนะฮะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวช่ององค์ต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นพระอ่า เนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะฮะ เอ๊ะผมจำชื่อชื่อ ชื่อวัดไม่ได้แล้วครับเป็นเจดีย์อะไรนะฮะ ทางอีสานนะครับ อืม นึกไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นะผมยัง จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะ จำนึกไม่ออกนะ ต้องต้องหาข้อมูลอีกทีนะ องค์นี้เปิดไว้ที่เอาแค่สองสองร้อยบาทแล้วกันครับ ครับ เป็นเนื้อดินนะฮะ อันนี้จะดูสะท้อนแสงหน่อยครับเป็นกระจกนะฮะ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี้เป็นพิมพ์นางนะฮะ เนื้อ เนื้อว่านนะครับเนื้อเนื้อว่านผสมชานหมากนะครับ อันนี้เป็นพระแถวบ้านนะครับเกจิแถวบ้านนะครับ หลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพานนะครับบางทองเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อผงว่านผสมชานหมากนะครับ เป็นพิมพ์นางนะฮะ เรียมมาสองสององค์คู่กันนะฮะ องค์นี้เอาสองร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ อองค์สุดท้ายนะครับเป็น พิมพ์คะแนนนะครับ สมเด็จคะแนนนะ อันนี้ก็สภาพเนี่ยใช้มาเลยนะ นี่ เดี๋ยวลงกล้องนะ น่าจะเป็น เนื้อว่านผสมชานหมากเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเป็นเนื้อผงว่านนะฮะ ขอไปเลยนะพูดไปเรื่อย อองค์นี้เอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเพราะเป็นองค์เล็กนะครับแล้วก็สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ องค์สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ